ตลอดเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล มาเซโลตำนานแบ็กซ้ายวัย สามสิบห้ากะรัตคว้าแชมป์ประสบความสำเร็จมามากมาย โดยเฉพาะไทม์ไลน์ สิบห้า ปีกับเรอัลมาดริดครับจากลาลิกาสเปน หก สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก ห้า ครั้ง รวมโทรฟี่บอลถ้วยอย่างฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สเปนิชซุปเปอร์คัพ และโกปาเดลเรย์เบ็ดเสร็จแล้วมาเซโลไล่เก็บถ้วยแชมป์เข้าคอลเลกชันกับราชันชุดขาวกว่า ยี่สิบหก โทรฟี่ แน่นอนว่าทั้งการยืนระยะ ผลงานส่วนตัวและความสำเร็จ นี่คือจุดสูงสุดที่นักฟุตบอลน้อยคนจะไปถึง อย่างไรก็ตามปัจจุบันอายุอานามของมาเซโลล่วงเลยเข้าสู่บั้นปลายอาชีพแล้ว ย้อนกลับไปหลังฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง รุ่นม่านปิดฉากลง แบ็กซ้ายแซมบ้าก็โบกมือลามาดริดในฐานะตำนาน ก่อนจะย้ายซบโอลิมปิกอสทีมในลีกกรีซทว่าที่นั่นสภาพร่างกายของมาเซโลไม่ดีเหมือนเก่า เริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยขึ้น และหลังลงสนามได้เพียงครึ่งฤดูกาลเขาก็ตกลงยกเลิกสัญญาแยกทางกับต้นสังกัด ท้ายที่สุดกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม มาเซโลตัดสินใจกลับบราซิลบ้านเกิด ใช่ครับ หลังออกไปสร้างชื่อบนดินแดนยุโรปนานหลายปี ก็ถึงเวลาที่เจ้าตัวจะเดินทางกลับบ้านที่เขาจากมาอีกครั้ง มาเซโลเลือกฟูมิเนนเซ่สโมสรแรกในวัยเด็ก ที่ที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นนับหนึ่งบนเส้นทางลูกหนัง หากตัดเรอัลมาดริดออกไป ฟูมิเนนเซ่คือทีมที่เขาผูกพันที่สุด มาเซโลอยู่ที่นั่นตั้งแต่ระดับเยาวชน ขึ้นชุดใหญ่ช่วงสั้นๆ ระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันหก ก่อนจะถูกชุดขาวดึงตัวไปร่วมทีมในวัยเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น สำหรับมาเซโลการกลับฟูมิเนนเซ่เหมือนเจ้าตัวได้ย้อนวันวานช่วงที่เขาเคยฟูมฟักเติบโตกับสโมสรแห่งนี้ นึกภาพเด็กหนุ่มคนหนึ่งออกไปผจญภัยตั้งหลายปี กลับมาอีกทีเขากลายเป็นตำนานไปแล้ว อย่างไรก็ตามมาเซโลมีบางอย่างติดค้างคาใจกับฟูมิเนนเซ่ บางอย่างที่ว่าคือช่วงเวลาของเขากับทีมชุดใหญ่น้อยเกินไป และมาเซโลยังไม่เคยประสบความสำเร็จมีโทรฟี่ร่วมกับทีมเลยครับ มันคงจะดีไม่น้อยหากการกลับมาคราวนี้ เจ้าตัวจะปิดตำนานด้วยการคว้าแชมป์กับฟูมิเนนเซ่สักเมเจอร์ ประเด็นคือมาเซโลกลับมาได้เวลาถูกจังหวะ เพราะซีซั่นปัจจุบันต้นสังกัดในวัยเด็กของเขาทำผลงานในศึกโกปาลิเบอร์ตาดอเรสได้เหนือความคาดหมาย ฟูมิเนนเซ่ทะลุเข้าชิงถ้วยระดับทวีปกับโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาสำหรับโกปาลิเบอร์ตาดอเรสของอเมริกาใต้ เปรียบเสมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฝั่งยุโรป ที่ยอดทีมแต่ละลีกแต่ละประเทศโคจรมาเจอกัน แน่นอนนี่คือโทรฟี่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลาตินอเมริกาครับ เอาล่ะคราวนี้ตัดกลับมาที่มาเซโล แม้จะย้ายมาช่วงบั้นปลายอาชีพ แต่ด้วยลูกเก๋าบวกกับประสบการณ์สุดโชกโชน แบ็กซ้ายบราซิเลียนยังคงเป็นตัวหลักให้ทีมได้สบาย เช่นเดียวกับนัดชิงโคปาลิเบอร์ตาดอเรส มาเซโลออกสตาร์ตตัวจริงพร้อมกับอยู่ช่วยทีมเกือบทั้งเกม ก่อนจะโดนเปลี่ยนออกนาที แปดสิบ เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนนิดหน่อย สลับภาพไปในสนาม แมตช์วันนั้นฟูมิเนนเซ่เสมอกับโบคาจูเนียร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องไปว่ากันใหม่ช่วงต่อเวลาพิเศษทว่าสุดท้ายฟูมิเนนเซ่มาได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง จากจอห์นเคนเนดี ใช่ครับ ถ้าเกมจบลงด้วยสกอร์นี้ พวกเขาเตรียมคว้าแชมป์โกปาลิเบอร์ตาดอเรส สมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้เลย โมเมนต์สุดตื้นตันคือช่วงจังหวะนับถอยหลังรอเสียงนกหวีด มาเซโลที่นั่งอยู่ข้างสนามถึงกับน้ำตาคลอเบ้า เพียง เก้า เดือนหลังคัมแบ็กสโมสรวัยเด็ก เขากำลังจะคว้าแชมป์แรกกับฟูมิเนนเซ่ ที่สุดแล้วไม่กี่อึดใจต่อมาผู้ตัดสินก็เป่าจบเกม ฟลูมิเนนเซ่คว้าแชมป์ทวีปมาครองในตอนจบ ภาพที่เกิดขึ้นคือมาเซโลดีใจสุดขีด เขาชูถ้วยทั้งน้ำตาราวกับนี่คือ trophy ใบแรกในชีวิตสำหรับมาเซโลแม้ตลอดอาชีพค้าแข้งจะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มามากมาย แต่เจ้าตัวยอมรับว่าไม่มีครั้งไหนเทียบเท่า และความรู้สึกจะเอ่อล้นเท่าครั้งนี้เรอัลมาดริดจะเข้าใจผม มันคือความสำเร็จที่สำคัญที่สุดในระดับสโมสร นี่คือสโมสรที่เลี้ยงดูปลุกปั้นผมมา พวกเขามอบทุกอย่างที่นักฟุตบอลคนหนึ่งควรได้รับให้ผม ผู้คนที่นั่นเห็นผมตั้งแต่เล็กจนโต ผมติดหนี้บุญคุณฟลูมิเนนเซ่ ไม่มีอะไรจะคุ้มค่าไปกว่าการคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้ มาเซโลกล่าวความรู้สึกหลังจบเกม ก็ถือเป็นอันปิดตำนานได้สมบูรณ์แบบครับสำหรับมาเซโล นักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่อง ว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดแห่งยุคสมัย